ปีปิดอาปิดปีชินจัง
ถึงเวลาเสี่ยงดวงของลูกผู้ชาย ทอบอสองจับขึ้นมาใบแดงเต็มเต็ม ปานเข็ม เข้ามาแทงใจอ้าย
ไม่ออกเลยอะเดี๋ยวนี้
คือแต่ละคนนะเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมละมุนนี
จริงแล้วคุณดูดิดิฉันอยากยกมดลูกให้เลยอะ
เออจริงนะจากสาวๆน้องๆนางฟ้าแสนสวยแล้วนะครับมีบรรยากาศที่เศร้าทำเข่าทรุดนะเพราะว่าในพื้นที่อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีมีพระรูปหนึ่งไปรายงานตัว
ทีนี้ผ่อนผันหรือว่า
วันนี้จับค่ะ
ค่ะมาสามปีแล้ว ปีนี้ใส่ชุดนักศึกษามาเลยมาขอสละสิทธิ์อยากให้ทางกองทัพให้สิทธิ์สาวประเภทสองได้เข้าไปรับราชการทหารบ้างเนื่องจากมีสิทธิ์ที่เท่าเทียมเท่าเทียมกันอีกทั้งในกองทัพ
บอกว่าไปอะไรนะเป็นมิสทีนี่เหรอปีไหนครับเนี่ย
ปีสองพันสิบเจ็ดค่ะปีล่าสุดนี่แหละ
ชนะเลิศเลยใช่ไหม
ค่ะ นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แบบว่ารับแล้วก็กลับบ้านนะคะเขาจะบอกว่าผลการตรวจก็คือเป็นเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วกับภารกิจทำหน้าที่ไว้ติดตามบล็อกหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย